สวัสดีทักทายจ้า ทักทายกันช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยมื้อแลงพามาเบิ่งแปลง แปลงอ้อยงานหน้าเนาะจ้าพอดีให้รถมากบอ้อยให้ สวยงามบ่พี่น้อง รถเพิ่นมากบให้ละจ้า รถอีตอก รถอีตอกหรือรถอีแตกบ้านเฮาเนาะจ้า ไร่ละร้อยเก้าสิบบาท เพิ่นมากบให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แปลนเอิดเติด ย่างไปเบิ่งสุดคลอง ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วจ้าแปลงนี้ ถ้าฝนตกมาอีกรอบหนึ่งก็สิ สวยงาม สังเกตเบิ่งบ่มีหญ้าเด้อจ้า แปลงนี้เฮาฉีดคุ้มหญ้าไว้เด้อพี่น้อง อ้อยสูงบ่สูงจ้ะ ปลายกระท่วมหัวคนถ่ายคลิปแล้วจ้า อ้อยกำลังงาม กบ กบปุ๋ยเรียบร้อยก็สวยงามตามท้องเรื่อง สวยบ่ คนเฮ็ดไร่ก็พามาชมแต่ไร่อ้อยไร่หยังนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ช่องมันสิแคบนิดนึงมันก็เลยกบ กบทับหลายไปนิดนึง เดี๋ยวเราต้องมา แก้ไขดึง ดึงใบออก เพราะว่าถ้ามันถมใบมันบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง สวยงามจ้า โอ้สิได้มาดึงออก เพราะว่ามัน ช่องร่องแคบนิดนึงมันก็เลยกบใบ กบใบหลายพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่า โอ้ย ขายาวก็บ่ได้ใส่ใส่ขาสั้นมาบัดนี้ พามาชมแปลงอ้อย รถไถมากบ กบหญ้าให้แล้ว กบปุ๋ยบ่แม่นกบหญ้า ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า